อ่ะไปดูกันที่ปมค่าโง่โฮปเวลใครเป็นคนตั้งชื่อคดีนี้จริงๆนะคะพี่เจพิมพ์อ่านแล้วสะเทือนใจทุกครั้งเลยโฮปเวลคือเสาที่เราเห็นกันนะคะถ้าใครได้ผ่านถนนวิภาวดีรังสิตก็จะได้เห็นกันบ่อยๆจะเป็นเสาที่ไม่รู้ว่าจะสร้างมาเพื่ออะไรนะคะแล้วก็สร้างมายาวนานแล้วใช้ประโยชน์อะไรต่อก็ไม่ได้ทีนี้มันมีคดีความมานานเนิ่นนานนะคะซึ่งไอ้เสาเนี้ยมันถูกตั้งขึ้นมาหรือว่าสร้างขึ้นมาในสมัยของคุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำนะคะนานมากแต่ทีนี้เมื่อวานนี้ศาลปกครองสูงสุดนะคะเพิ่งจะมีคำสั่งยืนตามคำสั่งศาลปกครองกลางค่ะไม่รับคำฟ้องของกระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยที่ขอให้รื้อคดีที่อนุญาโตตุลาการมีคำชี้ขาดไปว่ากระทรวงคมนาคมและการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องคืนค่าตอบแทนที่บริษัทโฮปเวลประเทศไทยจำกัดชำระและใช้เงินในการก่อสร้างโครงการพร้อมดอกเบี้ยประมาณ 24,000 ล้านบาท ให้กับบริษัทโฮปเวลประเทศไทยจำกัดนะคะทีนี้ส่วนกรณีที่มีการยื่นข้อมูลว่าบริษัทโฮปเวลมีคุณสมบัติขัดกฎหมายไทยในการเข้าประมูลงานเนื่องจากว่าตามข้อมูลที่ยื่นกับนายทะเบียนกรมธุรกิจการค้าทำให้โฮปเวลมีสถานะเป็นต่างชาติที่เข้ามาประมูลงานค่ะโดยประเด็นดังกล่าวศาลพิจารณาเห็นว่าคุณสมบัติโฮปเวลจะขัดกฎหมายไทยหรือไม่นั้นเป็นเรื่องที่หน่วยงานภาครัฐณขณะนั้นจะต้องพิจารณาและทราบก่อนลงนามในสัญญารวมถึงคณะรัฐมนตรีขณะนั้นจะต้องทราบข้อมูลดังกล่าวเนื่องจากว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่เป็นผู้ลงนามนั่งอยู่ในคณะรัฐมนตรีอยู่แล้วรวมทั้งยังมีหน่วยงานรัฐอย่างเช่นสำนักงานกฤษฎีกาสำนักงานอัยการที่ต้องตรวจร่างสัญญาอยู่แล้วดังนั้นนะคะหากบริษัทโฮปเวลมีคุณสมบัติขัดต่อกฎหมายทุกหน่วยงานจะต้องทราบก่อนลงนามสัญญาแล้วซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดจึงเป็นเหตุให้ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งยืนตามศาลปกครองชั้นต้นนะคะก็คือรัฐบาลจะต้องจ่ายเงินให้กับบริษัทโฮปเวลประเทศไทยจำกัดในจำนวนเงินเนี่ยเริ่มต้น 24,000 ล้านบาทค่ะขณะที่ด้านนายศักดิ์สยามชิดชอบนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกว่าก็เดี๋ยวจะต้องรอดูแล้วก็จะมีการเจรจากับการรถไฟแห่งประเทศไทยให้ชัดเจนซะก่อนรวมไปถึงจะมีการนัดหารือแนวทางในการดำเนินงานต่อไปแต่ว่าสำหรับยอดหนี้สินที่จะต้องจ่ายให้กับโฮปเวลนะคะคาดว่าจะมีมูลค่ามากกว่า 24,000 ล้านบาทเพราะว่าตัวนี้เนี่ย 24,000 ล้านบาทมันยังไม่รวมดอกเบี้ยอีกร้อยละ 7.5 ต่อปีซึ่งตามเวลาที่ยืดเยื้อของคดีด้วยนะคะคดีนี้ตั้งแต่ 6162 อ่ะคุณผู้ชมแล้วปีนี้ก็นะคะ 63 แล้วมันก็ทบๆกันไปก็น่าจะเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนของกรณีนี้กันค่ะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ